ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิ การันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะครับ หรือคนที่เกิดช่วงระหว่าง สิบหก ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีตุลอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีตุลในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ตำแหน่งดาวเจ้าเรือนของคุณก็คือตำแหน่งของดาวศุกร์นะครับ แต่ดาวศุกร์ในช่วงนี้โคจรตกในเรือนกัมมะ กัมมะก็แปลว่าหน้าที่การงานภาระหน้าที่หรือสิ่งที่เราทำกอดร่วมกับดาวอังคารนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรดี ดาวอังคารมันมาจากเรือนกระดุมพระและก็เรือนปัตตานี มันหมายถึงในเรื่องการเงินการลงทุนหุ้นส่วนนะครับ ในเรื่องของภาระหน้าที่ นั่นแปลว่าหากคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนอยู่ เชื่อมั่นว่าในเดือนนี้งานของคุณเข้ารูปเข้ารอย หรืองานของคุณไม่ได้เกิดวิกฤตหรือเกิดปัญหาเหมือนเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเอ่ยโรคระบาดเอ่ยนะครับ ถ้าคุณ เกิดในลัคนาราศีตุลแล้วก็ยังทำงานประจำอยู่นั่นแปลว่างานของคุณตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับงานมากหรืออาจจะมีงานทำมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนอาจจะมีเวลาในการที่จะทำ โอ ที ทำล่วงเวลาหรืออาจจะมาทำอาชีพอื่นเสริมก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เพราะดูแล้วโอกาสที่จะมีเรื่องของงานเข้ามาเป็นด้านดีด้านบวกสำหรับตัวของคุณก็มีโอกาสเป็นไปได้และที่สำคัญคุณทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ย ผู้ใหญ่หรือเจ้านายหรือคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาคุณก็เห็นความตั้งอกตั้งใจที่คุณทำอยู่ก็ถือว่าเป็นผลงานของคุณเป็นเรื่องดีของคุณที่ทำงานแล้วอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะก้าวหน้าและโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีก็ถือว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลในช่วงนี้งานของคุณยังถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ <coughs> ทำงานอิสระหรือทำงานส่วนตัวหรือทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆช่วงนี้อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาคุณก็ได้แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณอาจจะต้องคว้าเอาไว้นะครับไม่ว่างานนั้นจะมีความอชอบหรือไม่ชอบหรือมีความถนัดหรือไม่ถนัดก็แล้วแต่แต่ถ้ามันมีงานเข้ามาก็ลองศึกษาลองเริ่มต้นดูนะครับผมว่าในชั่วโมงนี้ไม่น่าจะเลือกงานนะครับอันไหนที่มีรายได้มีช่องทางในการที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็หล่อเลี้ยงครอบครัวผมถือว่าลองคว้าเอาไว้ก่อนนะครับบางทีงานใหม่ๆที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้อาจจะตอบโจทย์ในวันข้างหน้าได้หรืออาจจะเป็นผลดีต่อตัวของคุณในวันข้างหน้าได้ถ้าคุณเริ่มต้นนับหนึ่งนับสองในวันนี้แล้วบางทีช่วงเศรษฐกิจฟื้นหรือช่วงที่บ้านเมืองแล้วก็ของโลกเนี่ยมันกลับสู่เหตุการณ์ปกติแล้วไม่แน่ธุรกิจการงานของคุณอาจจะเติบโตแบบก้าวกระโดดในวันข้างหน้าก็ได้ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลในช่วงนี้เรื่องของงานคิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาหรือมีเรื่องราวหนักหนาสาหัสแต่อย่างใดแต่เผอิญดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวศุกร์นะครับแล้วก็กอดกับดาวอังคารถือว่าเป็น ดาวคู่มิตรดีแต่มันก็ไปเล็งกับดาวพระเสาร์ด้วยดาวพระเสาร์ก็แปลหมายถึงในเรื่องของภาระหน้าที่ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ก็เป็นเรื่องของคนในเครือญาติหรือครอบครัวของเรานะครับ เราอาจจะต้องทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะต้องจุนเจือช่วยเหลือคนในครอบครัวคนในเครือญาติของเราตลอดเวลาหรืออาจจะหาเงินมากขึ้นเพื่อจะเอาไปใช้จ่ายในเรื่องของภาระไม่ว่าจะเป็นการผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตต่างๆก็ถือว่าช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่เหนื่อยแล้วยังพอมีช่องทางในการหาเงินหารายได้เข้ามาผมว่าก็พร้อมที่จะเหนื่อยดีกว่านะครับยังไงตอนนี้ดวงชาวลัคนาราศีตุลตอนนี้ถือว่าค่อนข้างจะลงตัวในเรื่องของงานเลยทีเดียวนะครับเรามาโฟกัสในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวการเงินคือเจ้าเรือนกดุมภะนั่นเอง แต่เจ้าเรือนกระดุมพระก็คือตำแหน่งของดาวอังคาร แต่อังคารตอนนี้ก็ไปตกในเรือนกัมมะ ก็เกาะกับดาวศุกร์หรือดาวประจำตัวของตัวคุณเอง ก็ถือว่าเป็นเรือนชะตาที่ดีไม่ได้เสียหาย การเงินได้ตำแหน่งเป็นนิด นิดก็อาจจะต่ำต้อยน้อยด้อยค่าก็คือการเงินของคุณอาจจะได้มาจากงานก็จริง แต่อาจจะได้มาทีละเล็กทีละน้อย หรือได้เข้ามา เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ก้อนใหญ่ก้อนโตซะทีเดียว แต่อย่างน้อยก็ยังพอที่จะหมุนเงินหาเงินหรือใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับ หรือในช่วง ไตรมาสหลังนะครับของเดือน กรกฎาคมนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาการเงินของคุณยังหมุนใช้จ่ายอย่างคล่องตัวเลยทีเดียว คิดว่าคงไม่น่าจะมีความกังวลหรือความเครียดในเรื่องการเงินแต่อย่างใดนะครับ ก็ยังพอหาเงินพอจะมาใช้จ่ายใน เ, เรื่องราวของตัวเองหรือในเรื่องของครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนโชคลาภคือดาวอาทิตย์ แต่ดาวอาทิตย์ตอนนี้ก็โคจรตกในเรือนสุภะกอดกับดาวพุธคือเจ้าเรือนสุภะด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นเรือนชะตาที่ดีด้วย เพราะว่าตำแหน่งของดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคกอดกับดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่เด่นคู่ดังนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียว และที่สำคัญ <coughs> ในเรือนของเรือนโชคลาภเนี่ยมีดาวพระเกตเพิ่งจะย้ายเข้ามาเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ดาวพระเกตตัวนี้ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภหรือจะได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าวันนี้คุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็แล้วแต่ ผมมั่นใจว่าชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสที่เอ่ยปากแล้วจะได้รับการช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งการขอยื่นกู้ หรือขอ โอ ดี Bank หรือขอสินเชื่อส่วนบุคคลของ Finance สถาบันการเงินต่างๆ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้มันมาด้วยเช่นกันนะครับ หรือถ้าจะเสี่ยงโชค ซื้อหวยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลในงวด ที่จะถึงนี้ก็คืองวดทั้งวันที่ สิบหก แล้วหรือวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลได้เช่นกัน ฉะนั้นตอนนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะทำอะไรก็แล้วแต่ ผมมั่นใจว่าเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่ลงตัวเลยทีเดียว คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอุปสรรคแต่อย่างใดนะครับ สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณอาจจะไม่ใช่เรื่องของเคราะห์ เรื่องของการเจ็บป่วย หรือเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ เพราะดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์ยังได้เกณฑ์ชะตาที่ดี และที่สำคัญณวันนี้ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วย ก็ถือว่าเป็นเรือนชะตาที่ดี และก็เป็นดาวที่ให้คุณกับตัวของคุณเอง แต่เผอิญว่าไปเล็งกับดาวพระเสาร์ นั่นแปลว่าคุณอาจจะเหนื่อยกับสอง สองเรื่องใหญ่ๆ หนึ่งเหนื่อยกับเรื่องของคนในครอบครัวหรือเครือญาติ ถ้าคุณมี คนแก่คนเฒ่าในครอบครัวอาจจะในอกเหนื่อยใจนะครับที่อาจจะต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของการเจ็บป่วยปัญหาเรื่องสุขภาพหรือแม้ปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของญาติเรื่องของคนก็อาจจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินนะครับ ที่คุณอาจจะต้องใช้จ่ายกับมันผ่อนกับมันหรือว่าจะต้องบริหารในเรื่องการเงินที่จะใช้จ่ายอย่างลงตัวเลยทีเดียวก็ถือว่าในช่วงนี้คุณยังเอาอยู่ใน สองเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวเพราะตำแหน่งของคุณยังโอเคอยู่ฉะนั้นอาจจะเหนื่อยกับเรื่องของคนกับเรื่องของภาระหน้าที่แต่เรื่องอื่นๆคิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโต สามแปดสามแปด เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ